โยโยโยคิดถึงกันหรือเปล่าครับทุกคนห่างหายกันไปหลายวันเลยนะครับตั้ง สามสี่ วันแน่สาเหตุที่หายไปเลยก็เป็นเพราะขี้เกียจด้วย แล้วก็รวมถึงไปหาข้อมูลกับคอนเทนต์หลายๆอันมาด้วยนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมกันนะครับ อาจจะไม่เกี่ยวกับตัวเกมมากนะครับ ก็ขอว่าอย่าลืมติดตามกันและคอยดูคลิปคอยสนับสนุนกันตลอดไปนะครับโดยสำหรับวันนี้เนี่ยผมหายขี้เกียจแล้วครับ งั้นเรามาต่อกันใน อี พี สองสำหรับโบราณสถานในตัวเกม Minecraft กันครับ โดยวันนี้เนี่ยผมมั่นใจเลยว่ามันก็ยังคงความสวยงาม และความน่าทึ่งไว้ให้คุณผู้ชมได้เสมออย่างแน่นอนครับ โดยวันนี้เนี่ยสถานที่อาจจะน้อยนิดนึงนะครับ เพราะวันนี้ผมเอามาแค่สามที่เท่านั้น แต่สามที่นี้เนี่ยผมคัดมาแล้วว่ามันคุณภาพแน่นอนครับที่ผมนำมาเสิร์ฟในวันนี้นะครับ โดยอันดับที่หนึ่งเลย นั่นก็คือ Woodland Mansion ครับ โดยสำหรับใครเนี่ยที่เป็นผู้เล่นหน้าใหม่ใน Minecraft และเกิดบังเอิญเดินดุมๆๆๆไปไปเจอปราสาทหลังหนึ่งเข้าที่เป็นปราสาทใหญ่มากๆ และสวยมากๆเนี่ยและอยากจะและเกิดความคิดอยากจะยึดที่นี่เนี่ยเป็นบ้านของตัวเอง เพราะตัวเองนี่ขี้เกียจสร้างบ้านและก็สร้างบ้านไม่สวย ผมขอแนะนำให้ล้มเลิกความคิดนี้โดยด่วนๆเลยนะครับ เพราะปราสาทหลังนี้เนี่ยมันมีเจ้าของครับ และเจ้าของนี่ก็ดุมากๆด้วย พูดเป็นหมาเลยนะครับเนี่ยโดยเจ้าของปราสาทนะครับก็จะมีอยู่สองคนด้วยกัน ซึ่งสองคนนี้เนี่ยเขาไม่รับแขกเอาซะเลยครับ นั่นก็คือ Vindicator และ Evoker ครับ โดยสองเจ้าบ้านคนนี้เนี่ยผมแนะนำเลยครับว่าอย่าไปเข้าใกล้เขาเด็ดขาด เพราะถ้าคุณย่างกายเข้าไปในปราสาทหลังนี้แล้วเนี่ย เจ้าสองคนนี้ก็จะคอยจ้องมองคุณผู้ชม และถ้าคุณผู้ชมเข้าไปใกล้มันเมื่อไหร่เนี่ย ถ้าคุณผู้ชมไม่มีชุดเกราะอะไรเลย ผมมั่นใจเลยครับว่ายังไงคุณไม่รอดกลับออกมาจากปราสาทหลังนี้แน่นอนครับ เพราะมันจะกลืนกินคุณผู้ชมหายไปเป็นหนึ่งเดียวกับปราสาทแน่นอนครับ ฟังมาขนาดนี้แล้วเนี่ย หลายๆคนที่อยากจะสร้างบ้านตอนแรก คงจะล้มเลิกความคิดไปแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยมีฝีมือมีเกราะอะไรเนี่ย ก็ตีมันให้ตายหรือว่าฆ่ามันให้ตายจนหมดบ้านได้นะครับ แล้วก็ยึดมาได้ แต่ถึงแม้เราจะฆ่ามันไปแล้วเนี่ย มันก็ยังสามารถเกิดพวกซอมบี้อะไรพวกนี้มาได้นะครับ มันควรเข้าไปอยู่มันอยู่ดีนี่แหละครับ สร้างบ้านเองดีกว่าเนาะ อืม อันดับต่อมา Ancient City Ancient City นี้เป็นสถานที่ที่ใหม่มากๆนะครับ เพราะมันก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้นี่เองกับพวกไบโอมพวก Deep Dark อะไรพวกนี้นะครับที่อยู่ในถ้ำโดยสำหรับถ้าใครเนี่ยเดินเล่นชิวๆอยู่ในถ้ำขุดหาแร่โดยไม่คิดอะไรเนี่ย แต่อยู่ดีๆพอเดินไปเรื่อยรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยตัวเองก็เข้าไปอยู่ในสถานที่อะไรก็ไม่รู้ที่มีความมืดความน่าสยดสยองเนี่ยผมขอแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับ อยู่นิ่งๆ ห้ามขยับหรือห้ามส่งเสียงดังเป็นอันขาดเลยนะครับ เพราะสถานที่นี้เนี่ยมันมีปีศาจที่คอยปกปักรักษาสถานที่นี้อยู่นะครับ ซึ่งปีศาจเนี่ยที่มันคอยปกปักรักษาที่นี่อยู่นั่นก็คือ Warden โดยสำหรับเจ้าปีศาจตัวนี้นะครับ ต้องบอกกันก่อนว่าตามันบอดนะครับ แต่ฟังมาแบบนี้แล้วพอรู้ว่ามันตาบอดแล้วคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเดินนะครับ เพราะประสาทสัมผัสของมันนั้นดีมากๆครับ เพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยเดินหรือกระโดดเพียงเล็กน้อยเนี่ยมันก็สามารถได้ยินและเข้ามาฆ่าคุณผู้ชมจนตายได้ เลยผมขอแนะนำว่าอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆและพยายามย่องคลาน พยายามย่องไปช้าๆ ไม่ทำเสียงดังมาก ไม่กระโดดไม่อะไรนะครับ เพราะถ้าคุณผู้ชมเผลอไปทำเสียงดังเมื่อไหร่แล้วเนี่ย และมันเกิดรู้ว่าคุณผู้ชมอยู่ไหน รับประกันเลยครับว่าตุยแน่นอนครับ แหมนี่ผมนำข้อมูลเกี่ยวกับปีศาจมาได้ไงครับเนี่ย เรามาพูดถึงสถานที่กันดีกว่าครับ โดย Ancient City นะครับ พูดกันตามตรงเลยว่าผมหาข้อมูลของมันได้ยากมากๆครับ เพราะมันก็เป็นสถานที่ที่มาใหม่อะเนาะ มันมันก็เป็นสถานที่ที่มาใหม่อะเนาะ ก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับมันมากนะครับ ผมรู้แค่อย่างเดียวคือว่าตรงกลางของ Ancient City เนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นประตูนะครับ ที่เหมือน Loom Portal หรือว่า Stronghold อะไรพวกนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่มีการอัปเดตเพื่อจะเปิดมันมานะครับ ก็อาจจะต้องรออัปเดตในอนาคตเนาะ อันดับต่อมาครับ อันดับนี้เป็นอันดับสุดท้ายของเราในวันนี้ที่ผมนำมาหยิบยกให้คุณผู้ชมฟังกันแล้วนะครับ โดยสถานที่นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นชะตาที่ถูกลิขิตมาแล้วให้ผู้เล่น Minecraft ทุกคนต้องไปหามัน เรียกได้ว่าเป็นชะตาที่ไม่อาจสามารถหลีกเลี่ยงได้ และเป็นชะตาที่ถูกกำหนดมาแล้วว่าผู้เล่น Minecraft ทุกคนต้องไปหามันครับ ไม่ว่าจะเก่งหรือไม่เก่ง ไม่ว่าจะเล่นมานานหรือไม่นาน ยังไงถ้าอยากจะจบเกมนี้ก็ต้องไปหามันครับ นั่นก็คือ Stronghold นั่นเอง พอ Stronghold เนี่ยมันมีประตูที่สามารถเปิดให้เราเนี่ยไปตีมังกรได้ แล้วก็จบตัวเกม Minecraft ดู end credit ของมันได้ ซึ่งยาว สามสิบ นาทีหรือถึง หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะครับ โดยก่อนที่เราจะไปตีมันได้เนี่ย เราต้องมีของสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่จะเอาไว้เปิดประตูและตามหามัน นั่นก็คือ Ender Eye ครับ The Ender Eye นี้เนี่ยมันสำคัญทั้งเอาไว้หา Stronghold และสำคัญทั้งการเอาไปเปิดประตู โดยการ craft ของมันนี่ก็ไม่ยากมากนะครับ ใครอยากรู้ว่า craft ไงก็ไปเปิด YouTube ดูแล้วกันนะครับ ผมอาจจะไม่เอามาสอนในคลิปนี้นะครับ โดยถ้ามันง่ายและเรียบหรูขนาดนั้นอย่างที่ผมพูดไปมันก็คงจะเสียชื่อหมดใช่ไหมล่ะครับ เพราะความยากของมันเลย นั่นก็คือตัวมันนี่เนี่ยเปรียบเสมือนเขาวงกตเลยนะครับ เพราะถ้าเราเนี่ยขุดลงไปจากชั้นบนสุดเนี่ยไปยังชั้นใต้ดินเนี่ยและไปขุดเจอมันพอดี แต่ดันไม่ไปขุดโปเชเจอประตูเนี่ยเราก็ต้องนั่งทำการเดินหาครับ เรียกได้ว่าใครที่เล่น Minecraft มายังไม่เซียนเนี่ยเดินหาเป็นชั่วโมงเลยครับ ผมเนี่ยที่เล่น Minecraft มาก็พอสมควรนะครับ ก็ยังเดินหากับเพื่อนเป็นชั่วโมงเลย แต่มันก็ยังดีตรงที่ว่าระหว่างทางเนี่ยมันก็ยังมีของมีสมบัติมีอะไรพวกนี้ให้เราเก็บสะสมไปได้อยู่บ้าง แต่ถ้าเกิดเราเปิดประตูแล้วเข้าไปตีมังกรได้แล้วเนี่ย แต่เรากลับโดนมังกรฆ่าตายแล้วก็ของโดนระเบิดหายไปด้วย ก็คงจะเสียหมดเลยครับที่ทำมาตั้งนาน อืม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสถานที่เหล่านี้ที่ผมนำมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมฟังสนุกกันบ้างหรือเปล่า ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้มี อี พี สามกันด้วย หรือว่ามีคลิปใหม่ออกมากันด้วยนะครับ ผมมั่นใจผมไม่มั่นใจว่าจะมี อี พี สาม ออกมาให้คุณผู้ชมดูกันจริงๆหรือเปล่านะครับ เพราะผมเริ่มตันแล้วครับ ใครมีสถานที่อะไรใน Minecraft เนี่ยที่มองแล้วว่ามันสวยเนี่ยหรือว่ามีคอนเทนต์อะไรเนี่ยก็สามารถแนะนำกันมาใต้คลิปกันได้นะครับ ผมรออ่านคุณผู้ชมอยู่ทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคอมเมนต์ที่ผมไม่ตอบเนี่ยผมไม่อ่านนะครับ ผมอ่านนะครับโดยถ้าผมอ่านแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะกดหัวใจให้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ พบปะกันมานานละ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นคลิปเราเราติดตามชมกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย see you.